หัวหน้าช่างของมาร์ค มาร์เกซปฏิเสธเรื่องความลับในโรงรถ ducati เปโดร คอสตาเผยเหตุผลที่จะปฏิเสธสัญญามหาศาลหากมาจากทีมที่ผิด เกียโคโม ออกอสตินีเผยเหตุผลที่ยังไม่ให้กำลังใจเปโก้บัญญาญ่ากลับมาพบเจอกันเป็นประจำครับกับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำก่อนไปรับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม 94 Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สวัสดีครับอยู่กับผม 94 Gaming หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ ยูทูบพรีเมี่ยมกับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นแบบเบาๆแค่หลักสิบเท่านั้น แถมยังต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน และก็มีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยครับที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง 94 Gaming ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบสุดพิเศษกันเลยทีเดียว ซื้อเหอะ ซื้อได้แล้ว ซื้อกันเยอะๆครับเขาจะได้จ้างผมต่อ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับผมหัวหน้าช่างของมาร์ค มาร์เกซปฏิเสธเรื่องความลับในโรงรถ ducati หัวหน้าช่างของมาร์ค มาร์เกซครับผมได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือที่ว่าอาจจะมีความลับถูกปิดจากฟรานเชสโก บัญญาญ่า นักบิดโรงงาน ducati ทั้งสองคนครับต่างเจอกับฤดูกาล MotoGP 2025 ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มาร์ค มาร์เกซมือใหม่ในทีมโรงงานครับกำลังเดินหน้าสู่การคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 9 ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ แต่ตรงกันข้ามกับบัญญาญ่าครับซึ่งถือว่าเป็นเสาหลักของ ducati กลับต้องเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในอาชีพของการแข่ง มาโค ริกามอนติครับผมหัวหน้าช่างมากประสบการณ์ของ MotoGP ซึ่งถูกมอบหมายให้ทำงานร่วมกับมาร์ค มาร์เกซในฤดูกาลนี้ ยืนยันว่าฝั่งของเขาครับในโรงรถจะไม่มีวันปิดบังข้อมูลที่อาจช่วยบัญญาญ่าได้ โดยริกามอนติครับผมให้สัมภาษณ์กับสื่อ AS ครับว่า พวกเราในฐานะทีมครับจะทำงานร่วมกันเสมอ และเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันใช่ครับเราจะช่วยบัญญาญ่าอย่างแน่นอนเพราะจากสิ่งที่ผมเห็นมาตลอดหลายปีสุดท้ายแล้วสิ่งที่สร้างความแตกต่างบนแทร็กก็คือฝีมือของนักแข่งแต่ข้อมูลก็มีส่วนช่วยพัฒนาระดับของตัวรถเช่นกันครับถ้าวันนี้ ducati มีศักยภาพระดับนี้ได้ก็เพราะทีมเก็บเกี่ยวข้อมูลจากทุกคนมาพัฒนาจนถึงจุดนี้ ถ้ามีความลับระหว่างรถ ducati แต่ละคันและนักบิดแต่ละคนตอนนี้ ducati คงไม่ได้อยู่ระดับสูงแบบนี้หรอกครับ อย่าลืมนะครับว่าครั้งหนึ่ง ducati ยังเคยห่างไกลจากตำแหน่งหัวแถวเป็นอย่างมากนั่นคือเหตุผลครับว่าทำไมการที่เรามาอยู่ตรงนี้ได้จึงสำคัญมากๆถ้าคู่แข่งของคุณคือนักแข่งร่วมทีมแน่นอนว่าบนแทร็กก็จะมีการแข่งขันแต่ก็แค่ตรงนั้นแหละครับผม สิ่งที่สำคัญก็คือทุกคนในทีมครับรวมถึงทีมช่างของเปโก้ด้วยต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและช่วยเหลือกันให้มากที่สุด GP25 ครับผมได้แสดงสัญญาณแรกๆของการเป็นรถที่ขี่ได้ยากตั้งแต่ช่วง pre-season ครับเมื่อทั้งมาร์ค มาร์เกซและฟรานเชสโก บัญญาญ่าครับผมต่างก็ไม่ค่อยชอบเครื่องยนต์ใหม่ที่ทีมพัฒนามา แต่ในขณะที่มาร์ค มาร์เกซครับนักบิดฝีมือฉกาจสามารถควบคุมมันได้ บัญญาญ่ากลับต้องเผชิญกับความล้มเหลวอย่างหนัก ขณะเดียวกันครับผมฟาบิโอ ดิจานันโตนิโอครับนักบิดจากทีม VR46 ผู้ที่ใช้ GP25 อีกคนหนึ่งครับก็มีฤดูกาลที่ผลงานขึ้นๆลงๆเช่นกัน ผลงานของอเล็กมาเกสครับอย่างน้อยจนถึงไม่กี่สนามก่อนหน้านี้ ยังบ่งบอกด้วยซ้ำครับว่า GP24 ครับอาจจะเป็นรถที่ทำผลงานได้ดีกว่าโมเดลใหม่ล่าสุดของ ducati ทั้งมาเกสและบัญญาญ่ามีสัญญาร่วมกันกับทีม ducati จนถึงปี 2026 ซึ่งนั่นครับผมหมายความว่าพวกเขาจะต้องร่วมกันกำหนดทิศทางของรถในปีหน้า สิ่งที่น่าจับตาก็คือ ducati ครับผมจะรับมือกับภารกิจสำคัญนี้อย่างไร เมื่อมีนักบิดคนหนึ่งที่กำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้า ขณะที่อีกคนหนึ่งกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนัก ก็คงต้องรอดูต่อไปครับผมกับทิศทางของรถ ducati ในปีหน้าครับผม ว่าจะสามารถทำให้ทั้งคู่ครับผมอยู่ในระดับเดียวกันได้หรือไม่ หรือจะเป็นที่นักแข่งกันแน่ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผม ข่าวต่อมาครับเปโดร อคอสตาเผยเหตุผลที่จะปฏิเสธสัญญามหาศาลหากมาจากทีมที่ผิด เปโดร อคอสตาครับผมยืนยันหนักแน่นครับว่าเขาจะให้ความสำคัญกับศักยภาพในการแข่งขันมากกว่าเรื่องเงิน นักบิดโรงงาน KTM ครับผมยังคงเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ร้อนแรงที่สุด และเป็นที่ต้องการของหลายทีมใน MotoGP ครับ แม้ว่าฤดูกาลนี้ครับเขายังไม่สามารถยกระดับผลงานจากปีรุกกี้ที่สร้างชื่อได้ก็ตาม ก่อนหน้านี้ครับผม Honda ถูกเชื่อมโยงอย่างหนักครับกับความพยายามดึงอคอสตาไปเสริมทัพเพื่อฟื้นโปรเจกต์ MotoGP ของพวกเขา แน่นอนว่าด้วยข้อเสนอที่เป็นสัญญาก้อนโตมหาศาล นอกจากนี้ครับผมทีม VR46 Ducati ครับก็มีข่าวเช่นกันครับ แม้อาจจะไม่ได้มีงบประมาณจ่ายค่าเหนื่อยสูงลิ่ว แต่ก็สามารถที่จะมอบรถแข่งที่ดีกว่าให้กับอคอสตาได้ แต่อย่างไรก็ตามครับผม KTM ครับตัดสินใจรักษาสมบัติชิ้นสำคัญของทีมเอาไว้ และตั้งใจอย่างเต็มที่ครับที่จะมอบทรัพยากรให้เขาได้แบบก้าวสู่จุดสูงสุด แต่คอสตาครับผมย้ำแบบชัดครับว่า เขาจะยังคงให้ความสำคัญกับรถแข่งที่สามารถลุ้นชัยชนะมากกว่าค่าเหนื่อยที่เย้ายวน โดยคอสตาครับผมกล่าวกับสื่อ AS ครับว่า ผมหวังว่าจะอยู่ตรงนี้ไปอีกนานครับ ผมที่เคยออกไปตกปลากับพ่อบ่อยมากครับผมและผมก็ไม่สนใจหรอกครับว่า ถ้าท้ายที่สุดจะต้องกลับไปอยู่บ้าน ไปดูปลาทูน่าว่ายอยู่ในทะเล ผมยังอยากมาที่นี่เพื่อคว้าชัยชนะครับ และมันไม่มีเหตุผลอื่นที่จะมาที่นี่เลย คุณต้องใช้เวลา 22 สัปดาห์ในแต่ละปีไปกับการแข่งขันครับ แถมยังมีการซ้อม การเจอสื่อ งานอีเวนต์ ภาระหน้าที่ต่างๆ อีกมากมาย จนแทบจะไม่เหลือเวลาว่างจริงๆใน 1 ปี และถ้าคุณไม่ได้มาด้วยเป้าหมายเพื่อชัยชนะครับ แต่มาเพียงแค่ขี่มอเตอร์ไซค์รอบโลก แบบนั้นผมขอนอนอยู่บ้านดีกว่าครับ ผมน่าจะสงบมากกว่านี้ ผลงานของอคอสตาในช่วงไม่กี่สนามที่ผ่านมาครับเริ่มกลับมาโดดเด่นอีกครั้งครับผมโดยเขาสามารถคว้าอันดับที่ 2 ได้ในรายการ MotoGP ที่ฮังการีอันดับที่ 4 ที่ออสเตรียและอันดับที่ 3 ที่เช็กครับชัดเจนครับว่าในที่สุดครับ KTM ก็ทำการก้าวกระโดดครั้งสำคัญครับกับแพ็กเกจรถแข่งของพวกเขาหลังจากที่ต้องเผชิญปัญหาในช่วงต้นฤดูกาลซึ่งเคยทำให้อคอสตาครับผมหัวเสียจนออกปากเตือนว่าเขาจะไม่อดทนรออีกต่อไป และที่น่ายินดีก็คือครับผลงานของแบรดบินเดอร์ครับเพื่อนร่วมทีมก็สามารถคว้าอันดับที่ 7 ในฮังการีและแม้แต่โพเอสปาการโรครับที่ลงแข่งในฐานะตัวแทนชั่วคราวก็ยังจบในอันดับที่ 8 ได้ซึ่งทั้งหมดครับผมสะท้อนให้เห็นครับว่ารถแข่งของ KTM มีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ข่าวต่อมาครับเกียโคโม อากอสตินีเผยเหตุผลที่ยังไม่ให้กำลังใจเปโก้บัญญาญ่า เกียโคโม อากอสตินีครับผมตำนาน MotoGP ครับตัดสินใจที่จะไม่ให้คำแนะนำหรือกำลังใจแก่เปโก้บัญญาญ่าในฤดูกาลนี้ อากอสตินีครับผมเฝ้าดูนักแข่งเพื่อนร่วมชาติชาวอิตาลีครับซึ่งเคยเป็นแชมป์โลกเหมือนกันต้องเจอกับช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุดในเส้นทางอาชีพ ขณะที่ทั้งฤดูกาลครับถูกครอบงำโดยฝีมือของมาร์ค มาร์เกซแต่กลับมีความคาดหวังสูงกับบัญญาญ่าครับนักแข่งทีมโรงงาน ducati เพื่อนร่วมทีมของเขา อากอสตินีครับผมได้อธิบายเหตุผลที่เขาเลือกที่จะไม่เข้าไปคุยกับฟรานเชสโกบัญญาญ่าครับว่าไม่หรอกครับผมเพราะมันจะดีกว่าครับถ้าเขาอยู่ในสภาพใจที่สงบโดยที่ไม่ถูกกดดัน ในชีวิตครับผมบางครั้งคุณก็ต้องเจอกับช่วงเวลาที่เลวร้ายมากๆหลังจากนั้นครับผมบางทีสิ่งต่างๆก็จะดีขึ้นผมหวังเป็นแบบนั้นนะมันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับฟรานเชสโกบัญญาญ่าครับเขาไม่ค่อยมีโชคครับเพราะว่าบางครั้งปัญหาที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่ความผิดของเขาเลย ความหวังว่าเขาจะกลับมาต่อสู้กับมาร์คได้เพื่อแฟนๆครับและเพื่อการแสดงโชว์ที่น่าตื่นเต้นเราจำเป็นต้องมีใครสักคนหนึ่งครับผมที่อยู่ตรงนั้นกับมาร์ค มาร์เกซ มาร์ค มาร์เกซครับผมกำลังจะคว้าแชมป์โลก MotoGP 2025 ซึ่งจะเป็นแชมป์โลกสมัยที่ 9 ของเขาในทุกคลาส อากอสตินีเองคว้าแชมป์โลกมาแล้ว 15 ครั้งครับ รวมถึง 8 ครั้งในรุ่นใหญ่ และคือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุค 1960 และยุค 1970 โดยสร้างชื่อกับทีม MV Agusta ครับ และภายหลังยังประสบความสำเร็จกับ Yamaha อีกด้วยตำนานชาวอิตาลีผู้นี้ครับผมเคยออกมาขอร้องแฟนๆชาวอิตาเลียนครับผมไม่ให้โห่ใส่มาร์ค มาร์เกซหลังจากที่มาร์ค มาร์เกซคว้าชัยชนะในรายการอิตาเลียนกลางปีแต่กลับไม่ได้การต้อนรับที่ดีจากผู้ชมจำนวนมาก สำหรับบัญญาญ่าครับผมเขาคือชาวอิตาลีคนแรกที่คว้าแชมป์โมโตจีพีนับตั้งแต่วาเลนติโน รอสซี่ครับผม mentor ของเขาด้วยชัยชนะในปี 2022 ครับ เขาสามารถคว้าแชมป์ต่อเนื่องได้ 2 ปีซ้อน และเพิ่งพลาดแชมป์ในปีที่ 3 ไปในวันสุดท้ายของการแข่งขันฤดูกาลก่อนหน้า แต่ในฤดูกาลนี้ครับผมเขาต้องเจอกับปัญหามากมายกับตัวรถ GP25 โดยเฉพาะการขาดความรู้สึกที่ด้านหน้า ซึ่งเป็นรากฐานของผลงานที่ย่ำแย่ สื่ออิตาลีบางสำนักครับผมถึงขั้นรายงานครับว่าบัญญาญ่าอาจจะย้ายไปยังยามาฮ่าในปี 2026 แต่อย่างไรก็ตามครับผมเขายังคงได้รับความเชื่อมั่นจาก ducati ครับและยังมีสัญญาจนถึงปี 2026 ซึ่งจะต้องลงแข่งร่วมกับมาร์ค มาร์เกซต่อไป ทางจีจี้ดาเลนยาครับผมก็เคยกล่าวครับเมื่อต้นเดือนที่แล้วครับว่าทีมจำเป็นต้องเผชิญกับความน่าผิดหวังครับเพื่อหาทางพลิกสถานการณ์ของบัญญาญ่าให้กลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง ก็จบลงไปแล้วครับผมสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ครับที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำสุดท้ายนี้ครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ 94Gamingz กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วก็เดือนหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ